นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน บุคลากร ยี่สิบ คน โดยมีนายอุทิศักดิ์อินแสงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล โดยมีความมุ่งหวังเพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และรองรับการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สองอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งทางด้านคุณภาพ โอกาส และการมีส่วนร่วมของชุมชนและท้องถิ่น จากการดำเนินกิจกรรมในช่วงเวลา หก เดือนที่ผ่านมา มีผลปรากฏดังนี้ หนึ่ง มีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน และเชื่อมั่นว่าทำได้จริง
ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
สอง มีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนที่ทุกคนเข้าใจถูกต้องตรงกัน สาม มีความสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคน สี่ มีบริเวณโดยรอบร่มรื่นสวยงามด้วยร่มเงาธรรมชาติ ห้า มีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน สีสันสดใส หก มีความปลอดภัย ปลอดสารเสพติดและอบายมุข เจ็ด เปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ผู้นำศาสนา มีส่วนร่วมนิเทศ ประเมิน และพัฒนาโรงเรียน แปด จัดบรรยากาศห้องสมุดเหมือนบ้าน มีหนังสือ สื่อใหม่เพียงพอเหมาะสม เก้า ปรับปรุงใช้สื่อการเรียนรู้ในห้องปฏิบัติการต่างๆอย่างคุ้มค่า สิบ ใช้ศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพครบวงจร นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สิบเอ็ด เป็นศูนย์กีฬาชุมชนแบบครบวงจร มีสนามกีฬา กิจกรรมดูแลรักษา สิบสอง มีห้องสุขานักเรียนที่สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ สิบสาม ใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สื่อเทคโนโลยีทันสมัยในการเรียนรู้ สิบสี่ ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับในการเป็นนักพัฒนาและผู้นำการเปลี่ยนแปลง สิบห้า ฝึกความมีวินัย สิบหก ฝึกการแสดงความเคารพ สิบเจ็ด ฝึกความอดทน สิบแปด ฝึกนิสัยผ่านกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติ จากการมีส่วนร่วมของบวร บรม สิบเก้า ปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม บ้าน วัด โรงเรียน ยี่สิบ สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวัน
ศีลนั้นหรือคือสิ่งที่ควรยึดมั่น
ยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารและครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ
อบายมุข เกิดมาทำไม
ยี่สิบสอง ชื่อเสียงโรงเรียนดี
เกิดมาทำไมใครสาบางไม่ทำไมเกิดมา
ยี่สิบสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเดิม
ช่วยทำให้โลกสุขสันต์ช่วยกัน
ยี่สิบสี่ อ่าน เขียน คิดเลขคล่อง ในชั้นป สอง และสื่อสารภาษาอาเซียนได้ในชั้นมสาม
หนูขอวันทา บูชาผู้มีพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเราให้
ยี่สิบห้า มีวินัย
อบอุ่น
มีความเคารพ
เมตตาการุณทุกอย่าง
มีความอดทน
อุ้มท้องเก้าเดือนแม่คอยระวังอยู่ทุกก้าวย่าง
ยี่สิบหก มีจิตอาสา
คลอดลูกเจ็บปวดจนร้องครางพออุ้มลูกวางอ้อมอกเปรมปรี
และมีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ยี่สิบเจ็ด
น้ำนมมารดา
มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ด
กลั่นมาจากเลือดในสวงให้ลูกดื่มกินท่านไม่เคยห่วงรักเราดังดวง
ี ยี่สิบแปด ใช้เทคโนโลยีได้หนึ่ง ใช้ภาษาอาเซียนได้หนึ่ง
แม่พ่อแม่กังวลคอยอุ้มพัดวี
จากการดำเนินงานที่ผ่านมานั้น
เพื่อนเหม็นฉี่
ถือได้ว่าโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล
เปลี่ยนให้ไม่มีรัง
เป็นโครงการที่มีความท้าทาย
ล
และสามารถทำได้จริง
ูกเปรียบดังเหมือนดวงใจแม
ด้วยความมุ่งมั่น
่
และความร่วมมือจากทุกฝ่าย
พ่อรักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่
และนับจากนี้ไป
ดูแล
เราชาวหนองกกตะแบงสามัคคี
ทุกครั้งต้อง การ
มีความตั้งใจจริงที่จะสานต่อ
ในแดนโลกนี
และพัฒนากิจกรรมของโรงเรียนดีศรีตำบลนี้
้ ไม่มีรักใดเทียมทัน
ให้ก้าวหน้าอย่างสุดความสามารถ
ความรักพ่อแม่เท่านั้น
กราบสวัสดีค่ะ
คือความรักจริงไม่คลาย หนูขอทำดี บูชาบิดามารดาบุญคุณท่านล้นดินท่วมแดนฟ้า เหนือกว่าคำบรรยาย กราบเท้าวันทาขอแทนคุณท่านจนวันชีพวายตราบเท่าแก่ดูแลใกล้กายเพื่อลูกหญิงชายตระหนักบุญคุณ